แล้วผักกาด
อันนั้นเป็นผักกาดแต่อันเนี้ยเป็นอากาศค่ะคุณพี่ น้องน่ารักมาก
เป็นคนไม่ได้รักแมวสักเท่าไหร่
แต่รักแม่แมว
มา
น้องตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอก
อ๋อชอบขังน้องไว้ข้างในใช่ไหม
ไม่ได้ขังจะขังทำไมเราพี่ชีนั่นแหละ <laughs> ใช้งานปะ
อ้าวไปไหน
โรงพยาบาลสัตว์ไง
ตรงนู้นมันเป็นโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนี่เราจะมาตรงนี้
ทองหล่อ Cat Center อ๋อ
ทองหล่อ Cat Center
แล้วอันนู้นอ่ะไม่ใช่อันเดียวกันเหรอ
อันนั้น ไม่ใช่อันเดียวกันอันนั้นเป็นอันเดียวกันจริงๆเขาเป็นเจ้าของเดียวกันเขาเป็นโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อแต่เราเอาน้องผักกาดมาใช่ไหมเราก็ต้องมาตรงนี้เนี่ยทองหล่อ
ใช่ครับ
Cat Center
เขามีรถรับส่งด้วยนะเมื่อกี้
ใช่เขาเรียกว่า pet taxi
อืม
ก็คือเป็นบริการของทางโรงพยาบาลทองหล่อโดยเฉพาะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าทองหล่อ Cat Center สาขารังสิตกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาน้องผักกาดเนี่ยมาตรวจสุขภาพดูว่าวันนี้
ตื้อตรือ ใช่
น้องสุขภาพดีไหมแข็งแรงดีเยี่ยมยังไงครับผมเมื่อกี้พูดเพลินจนลืมแนะนำตัวเลยนะครับก็
ใช่ ครับ
ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับผ้มโทรุครับผม
โอ เห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีครับผม first ครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่เห็นอุ้มเจ้าก้อนกลมๆนี่ก็คือกระต่ายนะครับโอ้ยไม่ใช่ครับ
ครับ ไม่ใช่แมว
อ๋อแมว
น้องแมวน้องแมว
คือน้องผักกาดนะครับ
ใช่ครับ
หลายคนที่ติดตามพวกเราก็น่าจะพอเห็นกันมาบ้างแล้วครับ
ครับ เป็นลูกรักของปาปา first นั่นเอง
ช่วงนี้ทำงานหนักครับไม่ค่อยมีเวลาให้ผักกาดวันนี้ก็วันหยุดทั้งทีก็เลยชวนพี่โทออกมาพาผักกาดออกมาเที่ยวครับผม
ทำงานหนักนี่หนักขนาดไหนครับ first
กี่วันติดอ่ะ ผมไม่ต้องนับ <laughs> เยอะเยอะ
เยอะ
เยอะ
ก็ทำงานติดต่อกันหนักมากครับเพราะว่าพี่ชีเนี่ยใช้งานพวกเราเนี่ยคุ้มค่ามากมายคือแบบ
เยอะมาก ที่สุด
โอ้โห มีใครบ่นถึงฉันคะคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย
ไม่มีครับไม่มีครับแม่
ไม่กำลังพูดว่าพี่ชีเนี่ย
ยังไง
ใจดีน่ารักแล้วก็
เฮ้ย ผักกาดเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรค
เป็นกันเองแล้วก็
เมื่อกี้เราบอกว่า
ะ
friendly
รักพี่ชีใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็
ครับผักกาด
นิสัยดีแล้วก็ใจด
เอางี้ค่ะคุณผู้ชีม
ไม่เคยบ่น
โอ้โห
ค่ะนะคะเราอย่ามาฟังเรื่องไร้สาระที่ไม่เป็นความจริงกันเลยดีกว่าเพราะตอนนี้เราอยู่ในรายการ
ครับ
Y.O.U นะคะเป็นรายการที่จะพาพวกคุณทุกคนเนี่ยมาเจอสาระใหม่ๆ
ครับ
ครับ
มาเจอสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยได้รู้มาก่อนนะคะแล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ทองหล่อ Cat Center สาขารังสิตครับผม
พัมพัม
ปังพัม
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยสาขาที่นี่นะคะหรือว่าหลายๆสาขานะคะบอกเลยว่าเขามีความ
ครับ
VIP มีความ Luxury มีความแบบโอ้โห
ครับผม อืม อืม
มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะไปข้างในกันดีกว่าไหมไป
อืม เนี่ยเห็นไหมไม่กลัวได้ครับ
โอเคครับเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ไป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  มาเลย นี่พี่ชีมาดูไว้แล้วยังไง
โอ้ ว้า
มีคนรอเราอยู่นะ
ครับใคร
เราไปเจอครับพี่เขาดีกว่า
ลองไปดู
อ๋อโอเคครับ
เราไปดู
ลองไปดูอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
คุณพี่สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ับ
ะคุณพี่
ค่ะ
อืม
ที่นี่สามารถทำอะไรได้บ้างคะคุณพี่
ครับ
ที่นี่นะคะก็จะมีการตรวจรักษาโดยคุณหมอแมวนะคะประจำคลินิกแมวค่ะ
อ๋อ อ่า
มี grooming cat นะคะอาบน้ำน้องแมวโดยเฉพาะค่ะแล้วก็จะมีโรงแรมแมวนะคะ
จริงเหรอค
ใช่
โร
ะ
ค่ะสำหรับใช่ค่ะ
งแรมแมว ก็จะมีคนดูแลถูกไหมครับ
มีพยาบาลดูแล 24 ชั่วโมง
ว้
เล
ค่ะใช
าว่
ิศ
จะมีพี่
ดีจังเลย
พยาบาลเล่นกับน้องด้วยค่ะ
อ๋
เลิศ
ใช่ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะเหงาค่ะเพราะว่ามีพี่พยาบาลคอย
อ
entertain น้องอยู่ค่ะ
นี่
เราต้อง entertain เราป่ะ
เยอะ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 อะไรคะคุณพี่
ระหว่างรอตรวจเนี่ยเราต้องรอคุณหมอหรืออะไรก่อนไหมคะ
ค่ะทาง Cat Center ของเรานะคะจะมีห้อง playground สำหรับให้น้องแมวได้ปีนป่ายนะคะเพื่อคลาย
อืม
ความเครียดจากการใช
จากที่เดินทางม
เป็น
่ค่ะ
อ่า
ห้องส่วนตัวของ
า
ก็อย่างที่เราบอกไว้ตอน
แมว
ที่จะเข้ามาใช่ไหมว่ามันมีสวน
อ่ะ อ่า
สนุกมีสนามเด็ก
ใช่มีสวน
หรอ
เล่นเอ
สนุ
ใช่ค่ะ
ก
อุ้ยจะได้เล่น
อ
นั่นก็
ก็
เนี่ย
คือ
คือที่นี่เขาจะเรียก
พอได้ยิน
เห็นไหม
ว่าห้อง
อยากเล่นแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ playground ค่ะ
playground ใช่ไหมฮะ อืม playground
เพลงกราวที่เป็นนักร้องป่ะคะ
ไม่ใช่ครับอันนั้น
เป็นห้อง
มุม <laughs> มุมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผ่อน เป็นห้องผ่อนคลายสำหรับน้องแมวค่ะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ๋ออุ้ยลูกค้าโทรมาไม่อยู่เลยนะคุณพี่งั้นหนูไปรอที่ห้องเพลงกราวนะ
ใช่ให้น้องได้เล่น ได้ค่ะ
คร
รีบรีบมานะคุณพี่หนูชอบ
ับ
ได้ค่ะ
เยอะเยอะ
เยอะเยอะ
เยอะ เยอะยังไม่ต้องนะไปกันดีกว่า
ขอบคุณคร
ไปั
บ
เราไป
ไปเล่นกันดิ
น้องน่ารักมาก
<laughs> เอ้ยขึ้นมาได้ป่ะ
เธอฉันอยากรู้ว่าแบบ เรื่องราวของแมวในตัวแบบในตัวเธออะ
เออ
ทำไมถึงเลี้ยงนี่เหรอ
ทำไมถึงเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนั้นเฟิร์สแบบพ่อเสีย
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเรารู้สึกแบบเวลาอยู่กับแมวแล้วมันเหงาแต่พอมีแมวมันรู้สึกว่ามันฮิวเราอ่ะมันสบายใจมันมีความสุขเห็นน้องแบบอืม
เหงา วิ่งไปวิ่งมา
ใช่แล้วก็แบบมาอ้อนอะไรอย่างงี้
จังหวะนี้เราต้องวิ่งแล้วจังหวะนี้เราต้องวิ่งแล้ว
แบบนี้รักไหมแบบนี้รักไหม แบบนี้รัก เล่นเล่นแรง
พี่โท อยากเลี้ยงแมวไหม
จริงๆอ่ะเป็นคนไม่ได้รักแมวสักเท่าไหร่
อ่าแต่รักแม่แมว
หมา
อ่า
จริงๆ
ว่าไป
<laughs> ก็คือแมวอ่ะมันจะอินดี้หน่อยคือ
อ่า
เราอ่ะเป็นคนที่เวลาพูดแล้วใครไม่ฟังอ่ะเราไม่โฟกัสอ่ะเราจะแบบรู้สึกหงุดหงิด
อ่า
ตื่นเต้นเหรอ
ไปหาคุณหมอกันเถอะ
นะ ดูทำท่าก็ อ้าย
ตื่นเต้นเลย
เจอหมดแล้ว
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
เอ้า มาทำไร
สวัสดีค่ะ
มาทำไรมาเอาอะไร
ทำไมก็คือเมื่อกี้จะแวะเข้ามาห้องน้ำแล้วเห็นชุดก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อ ใส่แล้ว
มันคือฝันที่แม่เคย
อ้าว อ๋อ
อ๋
ฝันง่ายๆอยากเป็น
อยากเป็นหมอ
อ
หมอ
อ๋อ
เอางี้เราลองรักษากันเลยไหม
ตรวจได้ไหมครับ
ลองไหมลองไหมลองตรวจ
ลองไหม
อ่าเริ่มจากอะไรครับ
หัวใจน้องไหมทำเป็นหรือเปล่า
ทำเป็นวิธีการตรวจหัวใจของเราเป็นอย่างนี
รักษา
หนึ่งสองสามไป
เป็นยัง้ไง
เราให้มือประสานที่หัวใจแล้วรู้สึกยังไงมองตากัน
อ่า
เดี๋ยวให้มารักษา
แล้วให้รักษา
ตรวจแมว
แมวใช่
แมว
ไม่ใช่ตรวจคน
เธอ อุ้ย
สวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
คุณเฟิร์สทุกคน
ตายแล้วตายแล้ว
ตัวจริงเข้ามาแล้วตัวจริงเข้ามาแล้ว
คุณหมอคะเชิญทางนี้ดีกว่าค่ะเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยค่ะคุณพี่คุณหมอชื่ออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อหมอออมค่ะ
อ๋อหมอออม วันนี้หนูพาลูกของสองคนนี้มาตรวจ
ค่ะ น้องผักกาด
ครับ
น้องผักกาด
มาตรวจร่างกาย
ครับ
ใช่
ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่ชีไปรอข้างนอกเพราะว่าถ้าเกิดสมมติพี่ชีอยู่เนี่ยผักกาดจะไม่ได้ตรวจแน่นอนน้องให้คุณหมออยู่กับคุณพ่อคุณแม่
จะไม่ได้ตรวจใช่ครับ
โอเค
ดีกว่า
ครับ
ค่ะ
เมื่อ
นะคะอย่าทำอะไรกันนะ ไปดีกว่า
ดูแลลูกแหมอายลูกบ้าง
first อยากทราบว่าวิธีการตรวจสุขภาพน้องแมวที่ถูกต้องจริงๆนี่ควรตรวจปีละครั้งหรือว่า
ยังไง
ก็จะมีในเรื่องของโปรแกรม
เดือน
prevention ด้วยการดูแลนะคะ
ครับ ครับ
ปีแรก
ครับ
นะคะเราถ่ายพยาธิหลังจากหย่านม 6 สัปดาห์ พอ 2 เดือนเราก็เริ่มทำวัคซีน
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะ ในปีแรกเราก็จะมีการทำวัคซีน ปีแรกเนี่ยก็จะทำเยอะหน่อยเกือบทุกเดือนเกือบ
เกือบทุก
อืม
ทุกเดือนแต่ละโรคที่ทำก็คือจะต้องทำอย่างน้อย
เดือน
2 เข็ม นอกจากเรื่องวัคซีนในขวบปีแรกแล้ว ก็ในเรื่องของดูแลเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจ
ครับ
แล้วก็เรื่องพยาธิทางเดินอาหารนะคะ เราก็จะแนะนำให้พามาหยอดหลังเป็นประจำทุกเดือน
ครับ
ครับผม
นะคะ แนะนำพามาอย่างสม่ำเสมอทุกเดือนเดือนละครั้งค่ะ
อื ม ครับ
ถ้าเราไม่ทำทุกเดือนนี้เสี่ยงมีโอกาสเกิดโรคอะไรไหมครับคุณหมอ
เกิดได้ค่ะ เพราะว่ามันมาโดยที่เราไม่เห็น
อืม
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นหมัดบางทีตัวแมวเราไม่มีเนี่ย แต่บางทีมันก็จะมีปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม
ครับ
ครับ
ติดมาก็ขึ้นแมวเราได้อีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วอย่างนี้น้องอากาศไม่สบายหรือว่าสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะครับคุณหมอ
หมอจะตรวจ โอ้โหตั้งแต่เห็นมาก็ร่าเริง active ดีนะคะ ไม่หงอยไม่ซึมนี่สำรวจตลอดเวลา
<laughs> เออ นี่แบบเพิ่งพามา ที่โรงพยาบาลครั้งแรกเพราะว่า
ไม่กลัวคนด้วย
ต อนนั้นที่พาไปตรวจสุขภาพก็ฝากเพื่อนเพื่อนไปตรวจครับเพราะไม่มีเวลา
ค่ะ เพิ่งมีโอกาสพามาเอง
ใช่ครับ
โอเค น้องผักกาดตรวจร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราพาน้องผักกาด
โอเคครับ
ไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหยอดหลังป้องกันปรสิตกันค่ะ
ครับ ได้ครับคุณหมองั้นเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
ไปอาบพาน้องไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
อ่ะ
ค่ะ
ครับคุณหมอ
อืมขอบคุณครับคุณหมอบ๊ายบายบ๊ายบายคุณหมอก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะด้วยความยินดีค่ะ บ๊ายค่ะ
ไปอาบน้ำแล้วได้เวลาอาบน้ำแล้ว
ต้องน้ำต้องน้ำ
พี่สวัสดีครับ
กัดนะ สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวจะพาน้องมา
อาบน้ำครับ
อาบน้ำครับแต่ว่าขอข้างล่างไว้แล้วว่าขอช่วยอาบเองได้ไหมครับ ให้พี่ๆช่วยแบบมันทำยังไงให้สะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วยบอกวิธี ครับ ครับโอเคครับโห
ครับ จากุชชี่
เป็นอ่างเลย
จากุชชี่แมวนะฮะ
เริ่มยังไงอะครับพี่ผมก็ ลองโอเคครับ
เอาเราลงไปเลยเหรอ
ค่อยๆเปิดน้ำดูค่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วได้เสร็จแล้ว
ไหน น้องหอมแล้วนะ
อุ้ยไหนหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยอ๋อไม่ใช่หอมแมวโอ
ชื่อได้ หอมลูกหอมลูกครับหอมลูกครับ
เค สวยแล้ว
ไปหาคุณหมอกันต่อ
อาบน้ำเป่าแห้งแล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็จะมาเป็นขั้นหยดหลังป้องกันปรสิตจากทั้ง
ครับ
อืม
ภายในและภายนอกนะคะ
ครับ
อันนี้หมอก็จะแนะนำให้หยอดเดือนละครั้งค่ะ
อืม
นะคะ โดยผลิตภัณฑ์ที่หมอจะหยอดให้นะคะ
ครับ
ก็ ใช้ง่ายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ หยดแล้วแห้งไวปลอดภัยใช้ง่ายไม่เหนียว
ครับ
อืม
เหนอะหนะนะคะ
ครับ
แล้วก็ขนก็จะไม่จับตัวกันเป็นก้อน
อืม
บริเวณที่
หนึ่งสอง
หยอดนะคะ ก็จะแนะนำว่า แหวกขนก่อน แล้วก็เลือกบริเวณที่
ครับ ผิวหนังใช่ไหมครับอืม
ผิวหนังที่แมวจะเลียไม่ถึงทีนี้หมอก็จะขอประมาณหลังคอค่ะ
ครับผม ครับผม
สองช่ำ นิดเดียวลูกนิดเดียวลูกเย้
ประมาณนี้ค่ะ
เสร็จแล้วครับ อากาศแข็งแรงแล้วเนี่ยอันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับหมอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอาบน้ำหยอดยา
อืม
พร้อมกลับบ้าน
เรียบร้อย กลับได้เลยจะอยู่
สุขภาพแข็งแรงดี
แข็งแรงค่ะ
ครับผม
จะอยู่เล่นต่อที่ Cat Playground ก็ได้ค่ะ
อ่า <laughs> เดี๋ยวน้องไปรีแลกซ์ข้างล่างนิดนึงก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวครบแบบอีก1 เดือนเดี๋ยวผมมาให้คุณหมอหยอดอีกนะครับ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณ
ยินดีค่ะ
ับ
นะครับคุณหมอขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยแล้ว
โอ้ย
อาบน้ำแล
น้องคือแบบมันงุยมากเลยอ่ะเธอหอมไหม
้ว หอม
หอมไหม
ใช่
อันนี้หอมไหม
หอมหอม
แล้วหนึ่งดอก
ตั้งแต่ทำมาหลายๆเทปใช่ป่ะพอมาเจอเทปนี้อะไรเงี้ยเป็นการ
อืม
อืม
อาบน้ำเป็นการดูแลเป็นการตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่จริงๆแวบแรกคือรู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายเลยเว้ยมันไม่ได้ง่ายเลยแต่
อืม อ่า อืม
พอเหมือนถ้าเกิดสมมุติเรารักน้องจริงๆเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะทำให้เขา
อืมอืม อ่า
อยากดูแล
อะแล้วก็ในสมัยนี้เนาะเราต้อง
ครับ
ครับ
บอกก่อนว่าความโชคดีคือ มันมีคนที่คอยดูแลเรา
อืม
อืม
มีผู้เชี่ยวชาญหรือว่ามี
ครับ
อุปกรณ์วัสดุ
อะไร
อืม
ต่างๆที่มันแบบ
เทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นเยอะละ
มันง่ายกับเรา
ใช
ใช่
มากๆอะไรเงี้ยถามความรู้สึกที่เฟิร์นนิดนึงดีกว่า
่
ครับ
วันนี้ได้พาน้องมาตรวจสุขภาพมาดูแลมาเรียนรู้วิธีการที่ถูกต้องรู้สึกไงบ้าง
อืม
ได้ความรู้ใหม่ได้แบบ วิธีการดูแลเขามากขึ้นวิธีที่ถูกต้องอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยแล้วก็พาน้องมามันรู้สึกมีความสุขเหมือนเราแบบ
อืม
ดูแล
เลี้ยงลูก
เหมือนเราได้ไปเที่ยวเนาะเธอรู้สึกไหมเหมือนเราได้รู้สึกว่าเราได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ย
เลี้ยง
อืม
แล้วพี่โทล่ะวันนี้แบบ ได้พาคนที่เรารัก
ครับ
กับสิ่งที่เขารักมาวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ครับ ที่บอกไปตอนต้นคลิปก็คือเป็นคนไม่ถูกกับแมวสักเท่าไหร่แต่พอมาเจอแบบผักกาดคือเจอ
ครับเจอใคร อ๋อ <laughs>
พอมาเจอผักกาดแล้วผักกาด
อันนั้นน่ะเป็นผักกาดแต่อันเนี้ยเป็นอากาศค่ะ คุณพี่ฉันยังจำเป็นอยู่ไหมฮัลโหลั
จำเป็นคร บก็ผักกาดไม่ได้ดื้อขนาดนั้นคือจับได้คือน้องไม่ได้แบบ
เล่นได้
ก็
น้องไม่ได้ข่วนน้องไม่ได้ข่วนอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วขนน้องก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นคือจับแล้วก็ไม่ได้ร่วงตามมือ
อ่ะก่อนอื่นอย่างที่จะไปให้ทั้งสองหนุ่มฝากผลงานนิดนึงตอนนี้จะมีอะไรนะ
พูดได้ยังอ่ะ
พูดได้แล้ว
พูดได้เหรอ
พูดได้เลยอะตอนนี้จะมีอะไรคะ
ครับผมก็ล่าสุดก็เห็นโปรเจกต์ที่เราเพิ่ง
ปล่อยไป
ลงใน story บ่อยๆเนาะก็จะมีคำว่า
<chuckles>
War of Y อ่ะ War of Y คืออะไรเรายัง
ใช่
อ่า
ไม่บอกละกันก็คือเป็น
อ่า
โปรเจกต์
โปรเจกต์
โปรเจกต์หนึ่งที่เรียกได้ว่า
ใหญ่ ที่สุด
คือยังไงก็ต้องฝากโปรเจกต์วอวาย
ใช่ก็ฝาก War of Y ไว้ด้วยนะครับพวกเราแบบ เหนื่อยตั้งใจแล้วก็
ทุ่มเทมาก
ใช่ที่สุดคือ มันบอกเลยว่ามันพี่ชีก็เหนื่อยเราก็เหนื่อยเราก็เหนื่อยเราทุ่มเทกันทุกคนเพื่อให้ผล
ๆใช่ครับ
อืม
งานชิ้นนี้ออกมาเป็นน่าจะเป็นโบแดงของปีนี้ของ Copy A เนาะเตรียมตัวกันนักแสดงคับคั่ง
อืม อ้าว
แค่เห็นคลิป PR ที่เราปล่อยไปก็นำทัพด้วยท่านประธานของเรา
เออ เออ
คุณประธาน
มันว้าว
ว่า เปลี่ยนวงการซีรีส์วาย
เอ
โอ้โห
teaser อีกตัวหนึ่งเป็นบัลเล่ต์รู้สึกไงบ้าง
จริงๆก็ไม่คิดว่าภาพมันจะออกมาขนาดนี้
นะ
แล้วพอเห็นมันแบบ โหแบบหายเหนื่อย
ยังไงวันนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนต้องขอบคุณโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อสาขารังสิตด้วยนะคะที่อำนวยสถานที่ในการถ่ายทำสำหรับเทปนี้นะคะบอกเลยว่าที่นี่มีหลายอย่างที่คุณเข้ามานะคะแล้วคุณจะได้พบ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
ยัง ไงนะคะ นอกจากขอบคุณสถานที่แล้วยังไงก็ต้องขอบคุณรายการของเราด้วยนะคะรายการ
ครับผม
Y.O.U นะคะ รายการที่จะพาพวกเรานะคะ พวกเราด้วยแล้วรวมถึงคนดูนะคะ ไปดูในสิ่งใหม่ ๆ ไปดูในสิ่งที่มันแตกต่างนะคะ
ครับ
ต้องติดตามดูนะคะว่าเทปหน้าเราจะพาคุณไปที่ไหน มันจะว้าวซ่าขนาดไหน
ครับผม
หรือว่ามันจะทำให้คุณต้องลุกออกจากหน้าจอคอมไปสถานที่นั้นเลยทันที
นั้นเลยอ่ะนั้นเลย
อ่ะยังไงคุณเราจะพลาดรายการนี้ไม่ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะต้องกด
ใช่ครับ
ไลค์
Subscribe
กด
กระดิ่งติ๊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 ง
โอเคค่ะนะคะคุณ
<laughs> เอาไม่ได้เหรอ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกิ่งนะคะติดตามของเรานะคะ
ครับ
เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆนะคะ ในช่อง Copy A Bangkok นะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนต้องขอตัวลากันไปก่อน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
เธอผักกาดหาย
เฮ้ยลูกหาย
ล
ลูกู
ก
มันเนี่ย
ผักกาดหาย
ลูกอยู่นี่ลูกไม่มา
ผักกาดหายนะคะ
วันนี้เร็วไหม